สวัสดีครับ ผมอาร์ตอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานจริงๆนะ รอบนี้ เพราะว่าไม่รู้จะแก้ตัวยังไง <laughs> งานยุ่งจริงอะทั้งงานยุ่งนะครับ ทั้งน้ำท่วม ทั้งจิปาถะมีหลายๆอย่างมาก แต่ว่าขอบคุณสำหรับ ทุกๆเสียงที่ <laughs> เรียกร้องวิดีโอจัดฟันอีกอย่างหนึ่งโอ้โห ตอนนี้ไม่อยากเชื่อ คือตอนนี้ฟันอยู่ในช่วงที่น่าเกลียดที่สุดแล้วจริงๆ เราคิดว่ามันน่าเกลียดนะ มันน่าเกลียดได้อีกนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องฟัน มีคนหลายคนถามว่าดัดฟันแล้วน่าจะเปลี่ยนไหม ไอ้นี่เนี่ยผมอยากจะถามอย่างหนึ่งว่าทำไมพวกคุณถึงคิดว่าดัดฟันแล้วน่าจะเปลี่ยนครับ เวลาเราดัดฟันเนี่ยเราไม่ได้ดัดหน้านี่ครับ ถ้าที่ผมทราบมาคือไม่เกี่ยวนะครับ อาจจะมีส่วนในการทำให้รูปหน้าเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆอ่ะ คือบางคนอย่างฟันเหยินๆอย่างผมเนี่ยครับปากมันจะอูใช่ไหมครับอูขึ้นมาเมื่อก่อนมันอูมาก่อนเลยมันเหยินขึ้นมาแต่พอแบบแล้วมันก็จะดูเหมือนกับหน้ารูปหน้ามันใหญ่ แต่พอฟันเข้าที่ปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะลงไป มันก็จะทำให้หน้าดูเปลี่ยน และดูว่าหน้า เล็กลง เวลาเราจัดฟันนะครับ มันก็มีผลต่อกรามด้วยใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยกรามเนี่ยมันก็อาจจะมีการขยับเคลื่อนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไป ก็จะทำให้ดูหน้าเรียวขึ้นก็อาจจะเป็นจริงได้ แต่โดยทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีส่งผลอะไรมากนะกับหน้าจริงๆ ถ้าใครอยากจะไปจัดฟันเพราะอยากหน้าเรียวจบนะครับ ผมพูดจริงๆ คือมันเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะครับ แต่การจัดฟันหากคุณจัดได้ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาฟันเกฟันเหยินนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อคุณแก่ตัวไปเนี่ยถ้าฟันคุณเหยินอยู่แล้วมันจะเหยินขึ้นไปอีกเชื่อผมเหอะ เหมือนหลายคนเหมือนแม่ผม แม่ผมเนี่ยอายุ50ปีนะครับเพิ่งจัดฟันประมาณ2ปี ผมบังคับให้แม่จัดเพราะว่ามันเริ่มเหยินออกไปแล้วผมรู้ว่าถ้าผมแก่เนี่ยกรรมพันธุ์แม่งออกมาแน่เลยอะยื่นแจกน่าเกลียดแบบเหมือนจอบอะกักพื้นดินแยกธรณีแยกได้ ก็ไปหาหมอ ไปสงสัยจะ3ครั้งแล้วนะครับหรือ2ครั้ง รู้สึกจะ2ครั้งแต่ยังไม่ได้มาแจ้ง ครั้งนี้อย่างที่บอกนะครับ มันดูน่าเกลียดได้อีกนะครับ ดูนะครับ ผมจะยิ้มตรงๆ ผมจะทำหัวตรงๆ ยิ้ม คือ มันเบี้ยวแบบ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้สังเกตจนผมมาออกเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันชัดกว่า เวลาพูดกับใครเนี่ยมันก็เห็นไม่ค่อยชัดมาก แต่ว่า คือหมอเนี่ยเขาจะดันฟันไปทางนี้ที ทางนี้ที บางทีฟันข้างหน้าก็จะห่างไปจำได้ไหมครับ คราวนี้ ตอนนี้จะให้ดูซี่ ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาพยายามดึงซี่นี้เข้าไป จริงๆแล้วเห็นซี่นี้ครับ ซี่นี้คือซี่เขี้ยว เขี้ยวเนี่ยมันติดกับซี่นี้เลยใช่ไหมครับ แต่ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไอ้ซี่เขี้ยวเนี่ยมันเริ่มเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ดูหล่อๆ เห็นไหมครับ แต่ซี่นี้ยังติดอยู่แต่ซี่นี้ออก ก็หมอเขาพยายามจะแยกแยกแล้วเขาก็จะใช้ยาง รู้สึกจะใช้เชนรัดอีกทีหนึ่ง ส่วนข้างล่างจำได้ไหมครับ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ย เป็นยังไง และตอนนี้เป็นยังไงเราให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูฟันครั้งแรกเอาดูนะครับ นี่คือภาพ ของฟัน วันแรก ที่ทำ เห็นไหมครับว่าเหล็กเนี่ยมันขึ้นไปลงมา เพราะว่าก็อย่างที่เห็น เพราะว่าฟันมันเกมันเข้าไป แต่ตอนนี้นะครับ ดูฟันผม นี่ ดัง และฟันมีอยู่ซี่หนึ่งที่เขายังไม่เอาใส่สักที และตอนนี้เขาใส่ให้ก็คือฟันรู้สึกจะที่ไหน ได้ที่นี้ไอ้ที่นี้เห็นไหมครับอันอยู่ด้านในตอนนี้เขากำลังดึงกันออกมา ตอนนี้ก็ดึงได้พอสมควรฮ่าฮ่า ถ้าผมอ้าปากเนี่ยจะเห็นว่ามันกำลังเข้ามาแล้ว นะฮะ นี่แหละ นั่นก็ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของผมของฟัน <laughs> อันนั้นยากนะฮะ และ นะฮะ คือตอนเนี้ย เวลายิ้มมันน่าเกลียดมาก แต่ก็ต้องแบบต้องทำแบบไม่สน เดี๋ยวอนาคตจะหล่อนะครับ ด้านนี้ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากอ๋อวันนี้จะได้รับสินค้าผมว่าดีมากเลยก็คือนี่ จริงๆแล้วเนี่ยผมน่าจะได้รับสปอนเซอร์เนี่ยเพราะว่า เอาสินค้าของผลิตภัณฑ์ของแต่ละที่เนี่ยมาโฆษณาแต่ดีจริงนะมันนี้ดีจริง คือผมรู้สึกว่ามันไม่แรงอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับมันทำให้คนจัดฟันจริงนะเวลามีแผลเวลากัดแปะเวลากัดแก้มนะครับ แล้วใช้เนี่ยเป็นประจำเนี่ยหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับมันแผลมันไม่กลายเป็นร้อนในอ่ะเคยไหมครับบางทีเนี่ยเรากัดนิดเดียวแล้วแผลกลายเป็นร้อนในบางทีมันไม่เป็นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมเคยเป็นผมใช้เนี่ยแล้วมันก็ไม่เป็นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดถ้าคุณจัดฟันผมขอบอกจริงๆเลยนะครับก็คือว่า คุณจะต้องแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อถ้าทำได้ทำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากและอีกอย่างหนึ่งคือใช้ floss ใช้ไหมขัดฟันขอบคุณนะครับที่ติดตาม ก่อนที่จะไปเดี๋ยวให้ดูรูปกันใหม่นะครับรูปก่อนทำและหลังทำนะจากครั้งแรกก่อนและจากและตอนนี้ โชคดีครับสวัสดีครับ